เอาละฮะอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลก ประเด็นก็คือว่ารถ มันสตาร์ทไม่ค่อยสดก็เมื่อเราเปิดไฟตอนคืนมาวันรุ่งขึ้นสตาร์ทก็ไม่ค่อยสดเลยมันสตาร์ทแบบไม่ค่อยอยากจะติดอ่ะ นะแค่ว่าวันรุ่งขึ้นเองนะไม่ใช่ว่าทิ้งไว้หลายวัน แต่ถ้ามุดใช้ระหว่างวันมันสตาร์ทปกติแปลว่า ไดชาร์จชาร์จไม่พอต่อความต้องการของรถยนต์นะฮะก็คือว่าเปิดไฟตอนคืนมัน มันไม่พอ นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู ไอ้อย่างเงี้ยมันคือหัว ไอ้ หัวเฟืองไดสตาร์ทอะมันเริ่ม มันเริ่มกุดหรือยังไงวะคือมันไม่ มันไม่คมเป็นเฟืองไงมันเริ่มกุดแล้วอะแต่ผมไม่มีของให้ดูนะครับก็ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าคุณ กลัวก็ให้ร้านไดอะมันถอดแล้วก็เปลี่ยนเฟืองแค่นั้นเองเปลี่ยนหัวเฟือง ไดสตาร์ทที่ ยิงเข้าไปตรง มันเรียกอะไรวะ ไอ้ตรงเฟือง flywheel อะนะแค่นั้นเดี๋ยวอีกที เนี่ยมันเสียงไม่ค่อยอยากจะติดให้อะ เดี๋ยวเราไป อ่ะก็ต้องบอกก่อนนะคือไดไอไดชาร์จอะผม ซ่อมมาล่าสุดมันปีกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ไดชาร์จมันจะเสื่อมนะดังนั้นก็ต้องเป็นที่คัตเอาท์แหละแต่ผมขอบอกก่อนว่า ไอวิดีโอแรกที่ผมบอกคือผมยังรู้ไม่หมดแล้วก็ ยังบอกไม่ครบถ้วนหลายๆอย่างดังนั้นก็มาบอกใน ตัวนี้แล้วกันก็ ไดไอคัตเอาท์ไดชาร์จเนี่ยที่คุณเห็นมันเป็นหน้าตาเงี้ยทำไมเอ้ยรถกูไม่มีวะก็ไอเนี้ยมันเป็นสำหรับรถรุ่นเก่า มันก็จะมีคัตเอาท์ไดชาร์จอะแยกออกมาต่างหากแต่ถ้าเป็นรถปัจจุบันอะมันก็จะอยู่ในไดชาร์จ มันจะอยู่ข้างในเนี่ยแหละ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ก็เอาเป็นว่าอันนี้มันอยู่แยกก็เราก็มาตั้งแยกนี่แหละ ช่างไฟบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอกที่มันเป็นคัตเอาท์แยกอะ มันไม่ทนมันสู้คัตเอาท์ที่อยู่ในตัวไม่ได้นะช่างไฟบอกมาอย่างนั้นนะ ก็ อย่ารีรอเรามาจัดมันเลยดีกว่า ก็ ยังไงวะ ก็ช่างไฟบอกว่ามันมันไม่ทนอ่ะ ใช้ไปสักพักแล้วทองคำขาวมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันสึกสึกปุ๊บมันก็ทำให้ชาร์จน้อยเราก็ต้องมานั่งปรับ ไอตัวคัตเอาท์เนี่ยแหละให้มันชาร์จเยอะๆผมก็ไม่เข้าใจว่าเอออะไรวะทองคำขาวอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะให้ดู นะ ความไอตั้งคัตเอาท์ได้ชาร์จมันต้องตั้งตอนสตาร์ทรถนะ แต่ตอนเปิดฝาคุณต้องถอดปลั๊กก่อนถ้าสตาร์ทรถแล้วแต่ถ้ายังไม่ ยังไม่สตาร์ทก็เปิดอย่างเงี้ยแหละ ไฟมันจะไม่ดูดเขาบอกไฟมันดูดเออเชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวโดนดูดมางานเข้าอีก เดี๋ยวผมจะต่อตรงให้ดูก่อน เออที่ผมตอนนั้นผมก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่ช่างไฟบอกให้เสียบ ตรงกลาง บนล่าง ให้ไฟมันแป๊ะๆผมก็นึกว่ามันเป็นการเทสที่แท้มันคือการต่อตรงนะครับ บอกไว้ก่อน นะต่อเงี้ย ไปสตาร์ทรถเลยดีกว่า เออต้องบอกก่อนนะเสียบไอ้สตาร์ทปุ๊บอะไฟมันจะค่อยๆขึ้นเพราะไฟมัน เติมเข้าไปในหม้อแบตไปเรื่อยๆไงดังนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนจนกว่า เลขมันจะนิ่งนะนี่แม่งก็ยี่สิบแปดแล้วเห็นนะต่อตรงทีแม่งขึ้นโจ๊ดเลยเว้ย ดูได้ว่ามันจะไปสุดที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าถึงไหม นี่คือต่อตรงแบบว่าปล่อยมาเต็มร้อยแบบไม่กักนะเดี๋ยวเราจะมาตั้งคัตเอาท์ไดชาร์จให้มันชาร์จมากกว่าเดิมหน่อย คือแล้วจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยเพราะมันอยู่ใกล้เครื่องยนต์ด้วยโอ้โหยี่สิบเก้าแล้วเว้ย ก็เราจะใช้ครีมในการปรับคัตเอาท์ทีละนิดทีละนิด แล้วเราก็มานั่งดูนะครับไม่ใช่ว่าปรับทีปืดเดียวแล้ว เดี๋ยวมันไฟมันเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบตร้อนระเบิดได้ดังนั้นปรับให้ได้สัก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดโอเคป่าวะนะเดี๋ยวเราจัดเลยดีกว่า เดี๋ยวถอดสายไฟก่อน เราก็ต่อเข้าไป นี่ วิธีตั้งไอตัวคัตเอาท์ไดชาร์จมันมีสองฝั่งเหมือนกันก็จริง แต่มันจะมีตัวหนึ่งดูดกับไม่ดูดมันจะเรียกว่าอะไรวะติดกับไม่ติดอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันติด ฝั่งเนี้ยมันจะไม่ติดเห็นไหมเนี่ยเราจะมาตั้งไอ้ตรงฝั่งที่มันไม่ติดเนี่ย แผ่นเหล็กสองไอ้สองแผ่นบนเนี่ยที่มันไม่ติดกันอ่ะเราจะมาตั้งไอ้ตัวนี้ เนี่ยเราปรับไอ้ตัวนี้นะตัวเนี้ย เอ้ย อ่ะ ไปไปดูกัน นะก็ได้ประมาณยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็ไม่รู้ว่าพอเปล่าวะไม่พอค่อยมาปรับเพิ่มอีกทีนะ งัดขึ้นจนกว่าจะพอใจอ่ะอันนี้ได้ประมาณเท่านี้เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะพอไหม แหมเมื่อกี้ก็ละเมอตดไอ้ห่า อันนี้อันนี้ดับเครื่องไงมันไม่เป็นไรหรอก ไอ้แผ่นเนี่ยเราครีมอย่าไปโดนนะคือว่าตอนเราทำก็ทำเงี้ย เนี่ยเราก็ง้างครึ่ง เพื่อไม่ให้ไอ้แผ่นสปริงเนี่ยมันงอไง เมื่อกี้แม่งเล่นซะเยินเลยฮะ ถ้า ถ้าเมื่อกี้เย็นเราก็ต้องมานั่งกดให้มันบี้บี้บี้ลงเงี้ย กูอยู่ว่าเสียของอีก นะบอกไว้ก่อนปรับอีเหล็กขาวๆเนี่ย เนี่ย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  งัดมันขึ้น ยิ่งขึ้นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชาร์จมาเท่านั้นแต่ก็อย่าไปปรับให้มันเยอะเกินนะฮะ ปรับไปไปดูเลขไปว่าพอหรือยังแค่นั้นเอง เสร็จแล้ว นะนับไอ เน้นอีกทีไอแผ่น เหล็กสปริงข้างบนเนี่ยอย่าไปดัดมันนะอย่าแม่งงออีก งอปุ๊บมันเผยอปุ๊บมันลอยลอยปุ๊บก็มันก็ไม่ติดกัน ไม่ติดกันมันไม่น่าจะชาร์จให้มั้ง นะบอกไว้ก่อน แค่นี้แหละเสร็จแล้ว เออแล้วเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ดอันนั้นคือรอบที่ไม่ได้เร่งเครื่องนะ ไฟหน้าก็ไม่ได้เปิดเปิดแค่แอร์เดียว นะขอใส่แว่นตาออกรายการสักครั้งนึงนะก็ ตามมันอักเสบไงมันบวมแล้วโอ้โหแม่งตั้งหลายวันแล้วมันไม่หายเว้ยงั้นต้องใส่ก่อนเพื่อไม่อยากให้เห็นภาพอันน่าเกลียดน่ากลัวนะฮะ ก็อันเนี้ยผมขอโทษทีผมลืมวัดให้ดูว่า ก่อนที่เราจะมาปรับไอ้คัตเอาท์ไดชาร์จอะมันชาร์จกี่โวลต์ไงแต่ไม่เป็นไรแต่อันเนี้ย แบตเพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนไงดังนั้นมันเป็นที่ไดชาร์จชาร์จไม่พอนะฮะ แล้วบอกอีกอย่างหนึ่ง ไอ้คัตเอาท์ในตัว อันนี้ช่างมันบอกว่าไอ้คัตเอาท์แยกมันไม่ทนเพราะว่า เพราะอะไรนะมันของมันตามสภาพอะ ราคาไม่กี่ร้อยอะมันจะไปเอาอะไรให้มันทนอะ กับไอ้คัตเอาท์ที่มันติด เท่าไหร่คัตเอาท์แท้ห้างอะมันก็ต้องทนกว่าแล้วมันแพงไงมันเป็นพันนะ มันก็เลยทนกว่าก็แค่เนี้ยเหตุผลง่ายๆนะมันไม่ต้องมานั่งบอกว่าคัตเอาท์ติดรถหรือไอ้คัตเอาท์ในตัวกับคัตเอาท์แยกไหนทนกว่ากันนะฮะก็แค่ว่าของราคาตามสภาพแค่นั้นเอง นะ เนี่ยไอ้ไดชาร์จเนี่ยช่างไฟก็บอกว่า มันมีคัตเอาท์อยู่ในตัวนะแต่ ไอ้ช่างไฟคนก่อนคนอื่นมันเสือกมาทำเป็นคัตเอาท์แยกก็ไม่เข้าใจว่ามันหาคัตเอาท์ในตัวตรงรุ่นไม่เจอหรือยังไง นะบอกไว้ก่อนก็ไอเนี่ยเครื่องมันก็ตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วแต่เป็นเครื่องเชียงกงไงแต่มาอยู่บ้านเรานี้กี่ปีไม่รู้นะก็ เออแล้วมีไอ้รถไมตี้อ่ะ ก็จะมีคัตเอาท์แยกอยู่ต่างหาก ไอ้รถมังกรก็มีคัตเอาท์อยู่ในตัวแล้วอ่ะดังนั้นจึงไม่กล้าฟันธงว่ารถเก่าขนาดไหนถึงจะมีคัตเอาท์แยกนะมัน อยู่ที่บริษัทมันจะทำ มากกว่ามั้งเนาะ เออแล้วผมอยากจะบอกเรื่องนึงเนี่ย สิ่งที่ผมรู้มามันก็ต้องแลกจาก ข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ต้องแลกค่าวิชากับช่างนะเราผมก็ต้องเสียตังค์ไปหลายร้อยกับการปรับตั้งคัตเอาท์แค่เนี้ย ก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาก็ต้องเสียเวลามาทำให้เรา เนี่ย มันก็เป็นตัวบอกอย่างหนึ่งว่าผมไม่ได้รู้ทุกอย่าง แล้วผม เกิดมาไม่ใช่ว่ารู้ทุกอย่างนะฮะก็ทุกอย่างก็ต้องเสียค่าโง่ก็ต้องเสียค่าวิชาจากช่าง บางคนก็บอกบางคนก็ไม่บอกนะฮะบอกมั่วบอกถูกบอกผิดอะไรก็ว่ากันไปกว่าจะได้มาก็ มันก็ต้องแลกกับ ค่าแคลมมันก็ต้องแลกด้วยเงินนั่นแหละนะแต่เอาเป็นว่า เจอช่างดีก็โอเคนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพล รื้อแหลกผมครับ